ย้ายแล้วครับผมกับเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ จบเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วครับผมกับแปลงโคกหนองนาโมเดลบ้านสวนใหม่เมืองไผ่ครับผมเนาะ ตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เนี่ยเดินออกจากแปลงแล้วครับผม จะย้ายไปเมืองไผ่เช่นกันครับ แต่ว่าคนละตำบลครับ อุ้ย คนละหมู่บ้านครับนี่ฮะ เอ้า ต้องเอาไม้ของเขาออกแล้วครับเนี่ย เป็นลวดสำหรับ อุ้ย เนาะ พวกเราทีมนักขุดโคกหนองนาก็มีงานไปเรื่อยๆครับเนาะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆครับที่ได้งานทำ มีรถแล้วก็มีงานที่ดีๆทำครับเนาะ อย่างงานโคกหนองนาโมเดลส่วนมากก็บางท่านก็ไม่อยากทำครับ มันยากครับ แต่ว่าท่านมีฝีมือแล้ว อย่างเจ้าเหลียวเนี่ยคือ อยู่ทีมไหนใครก็รักครับ ฝีมือสุดยอดครับ นี่เหลียวน่าจะอยู่กับเรานานครับ เพราะว่าเหลียวได้มาอยู่ใกล้ลูกใกล้เมียครับเนาะ อยู่คนห้วยราชครับ ใกล้ๆกัน มา รถเทรลเลอร์อยู่นี่ครับผม ดูครับ หนทางหากินลำบากเหลือเกินครับเนาะ โอ้โห หากินลำบากเหลือเกินครับผม เดี๋ยวพี่หันพวงมาลัยก่อน พี่หันเป็นกรง ถึงแปลงแล้วครับผม กับเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ หัวหน้า ขยับไปนิดนึงครับ รถมันจะลงไม่ได้ครับ ติดหกล้อดำฝั่งนี้ครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอาลงก่อนครับ เอาลงจากรถก่อน ทางก็แคบก็เนาะ สายไฟก็ใกล้กัน ต้องระวังนิดนึงครับเนาะ การลงต้องระมัดระวังกันมากๆ ครับ ว้าว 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 เบาๆ ครับ แตะพื้นนะครับ ครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะว่าพวกเราก็เป็นรถคันใหญ่กันเนาะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับผมเนาะ ข้างๆ มีสายไฟครับ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับ พี่ขับออกบ่ เดี๋ยวพี่ขับออกเองก็ได้ ถือว่าเรียบร้อยครับ แค่นี้ก่อนครับผม